สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Local Business นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกลยุทธ์ของธุรกิจท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านล้างรถอย่างที่เรายกตัวอย่างร้านแว่นนะครับ สิ่งที่เราได้วันนี้คือ จริง ๆ แล้วกลยุทธ์ในการหาลูกค้าเนี่ยวันนี้เราให้แบบเครื่องมือที่ฟรีที่ดีที่สุดไปเขาเรียกว่า free traffic เอากลยุทธ์ไปเข้าใจแนวคิดก่อน ธุรกิจท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะร้านอาหาร ซึ่งเรามีค่า GP เราโดนหักหัวคิวจากการที่เราต้องส่งอาหารไปแล้วเราโดนหัก 40%เป็นค่าการตลาด วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปสู่ เรื่องสำคัญว่าเราจะหาลูกค้าได้ยังไงบ้างนะครับ ผมให้เป็นของฟรีเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่ผมด้วยนะ วันที่ 4 กุมภานะครับ ใครที่เข้ามาก็ถือว่า Happy Birthday ไปนะครับ เดี๋ยวผมเป็นใครทำไมผมต้องมาแชร์เรื่องนี้ให้ทุกคนฟังนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ผมให้ดูโปรไฟล์ ตัวผมเนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วเป็นนักการตลาดที่สอนเรื่อง Marketing มา แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้มีกลยุทธ์ในการทำงานในการทำธุรกิจ เพราะว่าถ้าคุณมีกลยุทธ์ที่ดีมันช่วยให้ธุรกิจมันเติบโตได้ เอาเวลาไปดูแลคนที่เรารักได้นะครับ ให้ความสำคัญกับครอบครัวเรา ธุรกิจจะเป็นตัวหนึ่งที่เลี้ยงดูครอบครัวเราได้เนาะ แล้วเราก็มีประสบการณ์ในการเกี่ยวกับโลจิสติกเกี่ยวกับ flow เรื่องของสินค้า flow เกี่ยวกับข้อมูล flow เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ ผมทำหน้าที่เป็นฝ่ายขายเป็น accounting เป็นฝ่ายบัญชี ให้กับที่บริษัท แล้วก็ขอสินเชื่อรวมถึงงานจัดซื้อแล้วก็ทำการตลาดออนไลน์ มีประสบการณ์ในเรื่องของเครื่องมือต่างๆ ในเรื่องของ Facebook Google เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็คือใช้มาเกือบทุกตัวและครบทุกตัวและการติดตั้งการวัดผลต่างๆ จึงเป็นที่มาว่าวันนี้ผมอยากจะแชร์ว่ามันมีปัจจัยบางอย่างที่เรา ควรจะต้องรู้ในการหาลูกค้า ถ้าเรารู้มันได้เปรียบ คู่แข่งเขารู้เขาใช้ก่อนเขาได้เปรียบ เราในฐานะที่เป็น SME ในฐานะที่เราตัวเล็กเนี่ย การรู้เครื่องมือทั้งหมด มันทำให้เรารู้ว่าเครื่องมือไหนที่มันเหมาะกับเรา เครื่องมือไหนที่เราถนัด เครื่องมือนี้มันอาจจะดีมากเลยนะ perfect มากเลยนะ แต่เรามีทีมงานทำหรือเปล่า เราทำไหวหรือเปล่า บางครั้งการทำคอนเทนต์ทุกวันเนี่ย โอ้โห มันดีมาก มันดีแต่มันเหนื่อยทำไม่ได้ สุดท้ายเราต้องจ้างคนมาถ่าย จ้างคนมาตัดต่อทำได้ไหมล่ะ ถ้าทำได้ทำเลย แต่ถ้าบางคนทำไม่ได้ วันนี้ผมถึงอยากจะมาแชร์วิธีที่เป็นวิธีที่ได้ผลลัพธ์ดีมาก ผลตอบรับดีมากเพียงแค่ทุกคนต้องเข้าใจมัน วันนี้ผมจะมาเผยกลยุทธ์ในการหาลูกค้า ซึ่งถ้าเอาตามหลักก่อน ผมขออธิบายคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับว่าคุณจำเป็นที่ต้องรู้ว่ามันมีความสำคัญที่ต่างกันมากระหว่างเรื่องของการขายสินค้ากับการเรียกคนเข้าร้าน วันนี้เราเป็นร้านอาหารเนาะ ภาพทางขวาเนี่ยนะครับ ภาพทางขวาเนี่ยเราอยู่กันตรงนี้ เราอยู่กันที่ร้าน ร้านนี่คือร้านอาหารของเรา คือถ้าคนเข้ามาที่ร้านแล้วเนี่ยมันพูดง่ายไง เวลาเราขายของ เถ้าแก่ก็จะบอกเลยว่าอาหารเราอร่อยก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยข้าวเราอร่อย ถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยเถ้าแก่ทุกคนเนี่ยโอ้โหขายได้หมดผมเชื่อว่าขายเก่ง แต่วันนี้ผม <laughs> ลืมแนะนำตัว ผมแบงค์นะครับแบงค์ธนาคาร ผมเนี่ยอยากจะบอกว่าก่อนที่คนจะมาถึงร้านนั่นแหละคือจุดชี้วัดเลยว่าเราจะทำยังไงให้เขาอยากเดินเข้ามาที่ร้านล่ะทำยังไงตอนที่เขาจะกินข้าวเขานึกถึงร้านอาหารล่ะนึกถึงร้านเราอะแบงก์ก๋วยเตี๋ยวเรือทำไงตอนที่เขาจะกินข้าวกลางวันเนี่ยเขาต้องนึกถึงแบงก์ก๋วยเตี๋ยวเรือทำยังไงเราถึงจะชนะร้านค้าอื่นๆที่อยู่ในละแวกแถวบ้านเราได้ มันมีวิธีไหน ไอการเรียกลูกค้าเข้ามาหาเราเนี่ยนะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่าการตลาดเราเรียกสิ่งนี้ว่าการตลาดดังนั้นสิ่งที่เราทำแยกกันนะครับมันมีการตลาดคือการหาลูกค้านะครับเขาเรียกว่าการตลาดอยากให้ทุกคนเข้าใจลายมือผมต้องทำใจนิดหนึ่งนะอันนี้คือการตลาด การตลาดคือการหาลูกค้ากับการขายเมื่อคนเข้ามาในร้านเนี่ยวันนี้เราจะไม่ได้คุยเรื่องของการขายลูกค้าเข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยเสนอขายเอาขายก๋วยเตี๋ยวกินลูกชิ้นปิ้งต่อไหมอันนี้คือเรื่องของงานขายวันนี้เราจะยังไม่คุยงานขายนะครับวันนี้เราจะคุยเรื่องของการเรียกลูกค้าก่อนการเรียกลูกค้านะครับคือการทำให้ลูกค้าเห็นเราเราจะคุยกันถึงการเรียกลูกค้าทำให้ลูกค้าเห็นเราวันนี้จะขออนุญาตใช้ภาษาที่เป็นภาษาการตลาดให้น้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวทุกคนจะปวดหัววันนี้เราจะหาลูกค้ากันเราจะเรียกลูกค้าซึ่งวิธีแต่ของนักการตลาดเนี่ยมันมีกันอยู่3แบบแต่ผมจะสรุปให้มันง่ายๆแบบง่ายที่สุดเลยมีลูกค้ากลุ่มที่1เลยคือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกกลุ่มที่2และกลุ่มที่3กลุ่มที่1เนี่ยนะครับคือยังไม่เห็นคุณเลยพื้นที่ตรงเนี้ยเขายังไม่เห็นยังไม่รู้จักยังไม่ได้นึกถึงเราเลยนี่คือฝั่งแรกการทำตลาดกับคนกลุ่มนี้ค่อนข้างยากที่สุดคือเขาไม่เห็นเราเลยครับดังนั้นควรจะขายยังไงค้า ที่1ยังไม่เห็นยังไม่รู้จักลูกค้ากลุ่มที่2กลุ่มที่2ก็คืออันแรกเนี่ยไม่เห็นไม่รู้จักไม่พอแล้วก็ยังไม่ได้ต้องการยังไม่ต้องการสินค้าด้วยยังไม่ต้องการยังไม่หิวอะยังไม่อยากกินนะครับลูกค้ากลุ่มที่2เนี่ย จะต่างกันก็คือ เขามีความต้องการสินค้าครับเขาหิวแล้วเขาอยากจะกินแล้วนะครับ ลูกค้ากลุ่มที่2รู้สึกว่ากลุ่มนี้ก็เริ่มจะน่าขายขึ้นมาหน่อย เว้ยพร้อมจะกินแล้ว เพียงแค่เขาไม่รู้จักเราครับข้อระวังของตอนนี้คือเขาก็ยังไม่รู้จักคุณอยู่ดีแต่เขาหิวแล้ว กับลูกค้ากลุ่มที่3ผมจะออกนอกเฟรมไหมเนี่ยลูกค้ากลุ่มที่3กลุ่มที่3กลุ่มนี้เป็นลูกค้าที่หิว แล้วก็รู้จักคุณด้วย รู้จักร้านคุณด้วยดังนั้นถามว่าเวลาที่เราขายสินค้าเนี่ยนะครับเวลาที่เราขายของเราควรจะขายกับใครในทางการตลาดเนี่ยเราแบ่งคนออกเป็น3กลุ่มโอ้โหผมใบ้ขนาดนี้ อันแรกไม่รู้จักเลยไม่รู้จักกันเลยไม่หิวไม่ได้ต้องการยังไม่อยากกินเลยบางครั้งเราบางคนไปยิงโฆษณาทำนู่นทำนี่ทำโปรโมชั่นไม่มีประโยชน์เพราะเขาไม่หิวเขาไม่อยากกินข้าวนะครับขายของกับคนที่ไม่หิวไม่อยากกินไม่มีประโยชน์อันที่2ก็คือเขาหิวเขาอยากกินและเขาอยากซื้อสินค้าแล้ววันนี้เรายกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารเนาะดังนั้นคนที่ยังไม่รู้จักเราเลยเนี่ยนะครับทำไงให้เขารู้จักก่อนก็อย่าเพิ่งไปใส่โปรโมชั่นอันที่3เนี่ยวันนี้เราจะมา key highlight กันตรงนี้ครับทุกคนเราทำยังไงให้ตรงนี้มี power ที่สุดทำยังไงให้คนอยากซื้อกับคุณอยากกินกับคุณไม่ต้องใช้โฆษณาและผลลัพธ์ดีที่สุดถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยนะถ้าเราทำตรงที่3เนี่ยทำให้คนรู้จักได้แล้วรู้สึกว่าร้านเราอร่อยมันจะส่งผลแบบนี้ครับมันจะส่งผลให้ร้านนี่ทำให้คนเห็นเราเนี่ยเห็นเราเพิ่มมากขึ้นเห็นเรามากขึ้นเชื่อร้านเรามากขึ้นอยากกินที่ร้านเรามากขึ้นพูดมาตั้งนานเข้าเรื่องสักทีอยากเห็นหรือยังเนาะว่ามันทำยังไงนะครับคนแรกไม่ต้องการสินค้าอันนี้ไม่ต้องการกลุ่มที่2นี่คือ มีความต้องการสินค้าแล้วนะครับ อันนี้มีความต้องการ กลุ่มนี้ไม่รู้จักลูกค้ากลุ่มที่ 1 ไม่เห็นเราไม่รู้จักเรานะครับไม่ต้องการสินค้าเรา ลูกค้ากลุ่มที่ 2 ก็ยังไม่รู้จักเราแต่ว่าหิวแล้วเขาอาจจะกินข้าวกินอะไรร้านคู่แข่งอยู่นะครับลูกค้ากลุ่มที่ 3 คือรู้จักเราหิวแล้วนะครับทำยังไงที่จะให้เขากลับมากินกับเรา วันนี้ผมจะบอกเครื่องมือให้กับทุกคนไปเลย ลูกค้าเนี่ยนะครับมีอยู่ 3 กลุ่ม สิ่งที่เราใช้กันนะครับเพื่อให้ได้ลูกค้าที่มากินข้าวกับเราเนี่ยเราทำสิ่งที่เรียกว่านี่ผมให้เคล็ดลับที่ทำให้ร้านเราไม่ต้องเสียค่า GP แพงๆ 40-50% ทำยังไงที่เขาซื้อกับเรานะครับทำไงซื้อเราที่เราไม่ต้องไปยิงโฆษณา เคล็ดลับนี้นะครับแนะนำไปแล้วลูกค้าก็ใช้แล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบที่ไม่ต้องยิงโฆษณาได้เงินกลับมาโดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้ Facebook กับ Google เลย เราเรียกสิ่งนี้ว่ารีวิวนะครับรีวิวแบบไหนล่ะลูกค้ากลุ่ม1นะลูกค้ากลุ่ม2ลูกค้ากลุ่มที่3ลูกค้าที่มากินที่ร้านเราอยู่แล้วนะครับลูกค้าที่มากินร้านเราอยู่แล้วเรามีเครื่องมือสำคัญใน part นี้ก็คือการใช้รีวิวนะครับรีวิวเนี่ยเป็นยังไงรีวิวถ้าเรามีรีวิวนะครับรีวิวที่อยู่ใน Google Map รีวิวทำหน้าที่แบบนี้ครับรีวิวทำหน้าที่ให้คนที่กำลังดูคุณอยู่รีวิวเขาจะทำหน้าที่ทำให้คนที่กำลังตัดสินใจอยู่คุณอยู่ เอ๊ะจะเอายังไงดีนะเขาจะเห็นว่า ร้านนี้ มีคนมากินแฮะแล้วก็บอกว่าอร่อยดังนั้นใครที่กำลังจะตัดสินใจอยู่นะครับลูกค้าที่กำลังเดินเข้ามากำลังอยากจะซื้ออยากตัดสินใจพอเขาเห็นว่ามันอร่อยไหมนะเขาเปิดเข้ามาดูรีวิวเขาจะรู้สึกว่าร้านนี้น่ากินจังเลยร้านนี้น่าเข้ามาจังเลยร้านนี้สมควรที่จะเข้ามาลองจังเลยร้านนี้อร่อยร้านนี้สะอาดร้านนี้ถูกร้านนี้ดีลูกค้าก็จะลองเข้ามาเหมือนกับที่บางทีเขาไปออกประกวดกันแล้วเขาได้มิชลินสตาร์เข้ามาการมีแบบป้ายการมีรางวัลมันคือหนึ่งในการสร้างความน่าเชื่อถือดังนั้นร้านทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Google Map แล้วก็ลองใช้ได้แต่อย่าใช้ผิดวันนี้ผมมาบอกวิธีการที่เราไม่ต้องยิงโฆษณาก็คือการใช้รีวิวนี้ส่งผลยังไงครับส่งผลให้เราย้อนมาพอเรามีรีวิวที่ดีครับเรามีรีวิว5 ดาวเนาะเรามีรีวิว5 ดาว พอเรามีรีวิว5 ดาวมันก็จะส่งผลครับเวลาที่คนยังไม่รู้จักร้านเราและเขาค้นหาเขากำลังค้นหานะเขาเป็นนักสืบค้นหาใน Google ร้านอาหารสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะเจอร้านเราก่อนเขาก็จะเจอร้าน1ร้านนี้2ร้านนี้3ร้านนี้ถ้าเรามีรีวิวดีนะครับถ้าเรามีรีวิวดีเขาก็จะเจอร้านเราเราก็จะทำให้คนที่ไม่เห็นเราเลยเกิดอะไรขึ้นคนที่ไม่เห็นเราเลยครับเขาก็จะเห็นครับเขาก็จะเห็นเราจากไม่เห็นกลายเป็นเห็นเราแล้วตรงนี้เรียบร้อยนี่คือผลของการใช้แค่เครื่องมือเดียวพอเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงเขาไม่ต้องการสินค้าดังนั้นรีวิวเนี่ยมันสำคัญมากรีวิวมันสำคัญมากเพราะตอนแรกบอกว่าเขาไม่ต้องการสินค้าเห็นไหม ให้ทุกคนดูตรงนี้ คือเขาไม่ต้องการสินค้า เพราะเขาไม่รู้ว่าร้านเราเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวอร่อยไหม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเนื้อหาที่มันอยู่ในเนี้ย เนื้อหาที่มันอยู่ในเนี้ยมันต้องออกแบบนะครับ สิ่งที่เราจะนำเสนอมันต้องออกแบบ มันเหมือนเรามีเซลล์เก่งๆ คนหนึ่งที่บอกกับลูกค้าว่าโอ้อะไรกินอะไรน่ากินอันไหนอร่อยนะครับ ดังนั้นลูกค้าที่มาอยู่ในเนี้ยเฟสที่ 2 ลูกค้าที่ไม่รู้จะกินอะไรด้วยนะ ยิ่งเขามาเห็นรีวิวนะครับเขาหิวเขาไม่รู้จักเรา ลูกค้ากลุ่มที่2เนี่ยเขาหิวอยู่แล้วนะครับ หิวอยู่แล้ว I'm hungry มาก หิวอยากกินไม่ไหวแล้วนะครับ พอเขามาเจอเราในรีวิวเขาก็จะรู้จักจากเมนู ลูกค้ากลุ่มที่ 1 เห็นเรามากขึ้น ลูกค้ากลุ่มที่ 2 รู้จักเรามากขึ้น ลูกค้ากลุ่มที่ 3 รู้จักเรามากขึ้น แล้วก็มีเครื่องมือหนึ่งที่ผมขอฮุบไว้ว่าเราใช้เพื่อตามลูกค้า ลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยนะครับ เราอะพาเข้ามาที่ร้านแล้ว คนที่เคยกินที่ร้านเราเนี่ยจะทำยังไงให้ลูกค้าบอกต่อ จะทำยังไงที่เราจะได้เรียกลูกค้าให้เขาเดินกลับมาที่ร้านเราอีกครั้งหนึ่ง จะทำไงให้เขากลับมากินกับเราซ้ำๆได้เนี่ย มันต้องมีเทคนิคในการติดตาม ไม่อย่างนั้นเนี่ยร้านแต่ละร้านเนี่ยทำไมบางร้านเป็นร้านค้าประจำของเขา มันมีเหตุผลนะครับ วันนี้ผมให้เครื่องมือแรกเป็นเครื่องมือที่ดีและดีที่ผมใช้คำว่าดีที่สุดเลยนะ เครื่องมือนี้ดีที่สุดคือการทำนี่คือหนึ่งในการทำ SEO การทำ SEO ที่ดีนะครับ จะทำให้ได้ผลลัพธ์ถึง 8 เท่าโดยที่เราไม่ต้องยิงโฆษณา สิ่งที่เราได้วันนี้คือ จริง ๆ แล้วกลยุทธ์ในการหาลูกค้าเนี่ย วันนี้เราให้แบบเครื่องมือที่ฟรีที่ดีที่สุดไป เขาเรียกว่า free traffic สิ่งที่เราให้ทุกคนไปก็คือ อันนี้อย่าเอาไปใช้กับธุรกิจอื่นนะครับ แต่ละธุรกิจมันใช้ไม่เหมือนกัน ธุรกิจอันนี้คือใช้ Google Map ครับ มันเหมาะสำหรับธุรกิจท้องถิ่น local คือธุรกิจท้องถิ่น คือเรียกว่า free traffic เพราะฉะนั้นสิ่งนี้วันนี้เราให้กลยุทธ์คุณไปเขาเรียกว่า free traffic เอากลยุทธ์ไปเข้าใจแนวคิดก่อน ส่วนวิธีการถ้าใครที่คิดว่าคอร์สเนี้ยเอามันช่วยคุณได้จริงๆ แค่ได้ลูกค้ากลับมาเนี่ยนะ แล้วคุณไม่ต้องเสียค่า GP นะ ผมเพิ่งเจอน้องที่รู้จัก ขายได้ 3,000 ไปเสียค่า GP เท่าไหร่ 40-50% เสียตังค์ 1,500 ให้กับ Grab ให้กับพวกที่ส่ง Food Panda เราคือเราต้องเสียเงินให้กับค่าโฆษณาทำไมวันนี้เราไม่สร้างลูกค้าเอง เราไม่เอามาจัดโปรโมชั่นเองให้ลูกค้าอยากมาร้านคุณซ้ำๆ ผมอยากช่วยนะ อยากช่วยผู้ประกอบการ ดังนั้นวันนี้ผมบอกเครื่องมือใครอยากได้ทำฟรีๆ เอาไปลองทำก่อน แต่ที่เตือนไว้คือกลัวเอาไปทำผิด ทุกอย่างมันจะมีขั้นตอนนะครับว่า ตอนที่ถ้าเข้ามาและอธิบายเนี่ยในคอร์ส 2,000 เนี่ยก็คือ 1 ทำยังไงนะครับ ผมจะอธิบายหลักการทำว่าควรจะต้องทำยังไงใช้ Google Map เนี่ยคือใช่เครื่องมือเนี้ยแต่มันทำยังไงล่ะ มันมีรายละเอียดแบบไหนบ้างทำยังไง 2 ช่วยตั้งในเรื่องของกลยุทธ์นะครับ มันต้องมีวิธีคิดครับ มันจะมีหลักการในเรื่องของกลยุทธ์ มันไม่ใช่ว่าเอาไปใช้ใช้ได้เลย ไม่งั้นทุกคนก็เครื่องมือนี้ใครๆก็มี แต่บางคนใช้ได้ผล บางคนใช้ไม่ได้ผล เพราะว่าเขาไม่มีกลยุทธ์ในการทำงาน และอันที่3ครับ เราจะให้เครื่องมือที่บอกเราแนะนำว่า เราจะเก็บลูกค้า ยังไงจะได้ให้เขาเตือนให้เขาซื้อกับเราซ้ำให้เขามากินกับเราซ้ำคอร์สนี้การันตีได้ว่าเรียนจบไปจะรู้วิธีทำนะครับรู้กลยุทธ์ว่าต้องทำยังไงแล้วก็มีวิธีเก็บลูกค้าเอาไว้ดังนั้นเรื่องนี้ให้ทุกคนตัดสินใจเองว่าจะเรียนหรือไม่เรียนผมแชร์กลยุทธ์ไปแล้วในฐานะนักการตลาดแล้วก็การันตีได้ว่าคนที่เอาไปใช้คนที่เอาไปทำมันได้ผลลัพธ์ว่ายังไงมันดีขึ้นกว่าเดิม 40-50% แน่นอนดีกว่าต้องเอาเงินไปเสียค่ายิงโฆษณาผมมาเป็นคนที่ยิงโฆษณามาก่อนเป็นเจ้าของธุรกิจเองช่วยให้ธุรกิจที่บ้านผมเข้าใจนะว่าการเสียเงินค่าโฆษณามันเจ็บปวดมากแล้วโดยเฉพาะคนที่เสียค่าแก๊ปค่า GP 40% อย่างเงี้ยทำไมเราไม่เอาตัวเนี้ยมาเป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าคุณนะเอามาให้เป็นค่าน้ำค่าโอเลี้ยงค่าน้ำเก๊กฮวยเอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ไหมอ่ะแล้วให้ลูกค้าซื้อซ้ำลูกค้าอยากมาที่ร้านเราได้ไหมทำไมเราไม่สร้างช่องทางของตัวเองในการติดต่อลูกค้าผมเสียดายนะวันนี้ใครที่คิดว่าอินคิดว่าจอยนะครับมาเข้ามาเจอกันผมอยากช่วยผู้ประกอบการทุกคนแต่ผมไม่สามารถจะมีเวลาไปนั่งแบบว่า detail ย่อยๆๆทีละคนได้นะครับรายละเอียดทีละคนได้ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ถ่ายทอดมาแบบ10 กว่าปีที่เรียนรู้มาแล้วอยากจะเอาให้ทุกคนเอาไปใช้จริงๆงั้นใครที่อยากจะไปต่อนะครับ ผมอะจริงๆแล้วก็คืออยากเอาคอร์สนี้มาเป็นพื้นฐานให้กับคนที่เบื้องต้นไม่ได้เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือการตลาดมากนักอย่างน้อยการที่มีที่ปรึกษาที่พาไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้คุณไปได้เร็วขึ้นนะครับไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเดือนหนึ่งจ้างคนเท่าไหร่เดือนหนึ่งจ้างคนก็ 12,000 แล้วเนาะวันละ500เนี่ย30 วัน 15,000 แล้ว คอร์สเนี่ย ผมช่วยอยาก support ขึ้นมาอยากให้คนที่เรียนนะ อยากให้คนที่เรียนเอาไปใช้ เอาไปช่วยให้ธุรกิจพวกร้านอาหารพวกอะไรดีขึ้นจะได้ไม่ต้องมาเสียค่าโฆษณาให้พวกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับวันนี้ผมอาจจะตะกุกตะกักหน่อยรีบอัด ตัว คอนเทนต์นี้มานะครับเป็นวันเกิดคุณแม่เดี๋ยวอย่างที่บอก อยากแชร์ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนขายดีครับเอากลยุทธ์ไปใช้แต่ถ้าอยากได้วิธีการเอาวิธีที่ถูกต้องไปทำให้มันเร็วยังไงก็ที่คอร์สที่เราแจ้งไป 1,990 อันนี้คือ teaser เดี๋ยวเราจะบอกกลยุทธ์ในการขายด้วยว่ามันสำคัญนะไอ้กลยุทธ์ในการขายบางทีคนเข้ามาในร้านเนี่ยวันนี้เราบอกวิธีการที่ทำให้คนเข้าร้านเป็นกลยุทธ์ถ้าเข้ามาเรียนผมจะบอกวิธีที่แกะ1 2 3ทำยังไงแล้วจะทำยังไงให้เราขายดีขึ้นนะครับกลยุทธ์นี้มาจากของจริงจากธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วเจอกันครับ